ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคสอง บทที่หกสิบสามอุปกรณ์นำทางวิญญาณมนุษย์ ฮัวอีเฮากล่าวว่าด้วยพลังจิตของฉันภาพที่ฉันจำได้จะถูกนำเสนอโดยตรงในใจของคุณ ไม่เป็นอะไรจริงหรือเฉียนซือเหวินพูดด้วยสีหน้าประหลาดใจแม้ว่าเขาจะรู้ว่าฮัวอีเฮาเป็นปรมาจารย์ฝ่ายวิญญาณ แต่เขาไม่รู้ว่าการนำเสนอความทรงจำผ่านพลังจิตนั้นซับซ้อนแค่ไหนแต่ความต้องการทางจิตสำหรับปรมาจารย์วิญญาณจะต้องสูงมาก ฮัวอีเฮาพยักหน้าและพูดว่าฉันทำได้แต่คุณต้องไว้วางใจฉันอย่างเต็มที่เพื่อที่ฉันจะได้แสดงความทรงจำในใจของคุณได้อย่างเต็มที่ เฉียนซือเหวินพูดโดยไม่ลังเลถ้าอย่างนั้นคุณจะรออะไรอีกมาเริ่มกันเลย คราวนี้ถึงคราวของฮัวอีเฮาที่ต้องประหลาดใจอาจารย์ส่วนให้ฉันนำเสนอความทรงจำในใจของคุณแต่ถ้าคุณต้องการผ่อนคลายจิตใจอย่ากลัวเลย เฉียนซือเหวินยิ้มอย่างสงบและพูดว่าอะไรจะน่ากลัวขนาดนี้ฉันเป็นครูของคุณมามากกว่าสองปีแล้วและถ้าฉันไม่เข้าใจนิสัยของคุณด้วยซ้ำฉันในฐานะครูก็จะไร้ประโยชน์จริงๆหยุดพูดแบบนั้นซะไร้สาระมาก เอาเลย ขณะที่เขาพูดเขาก็นั่งอยู่ที่นั่นแล้วหลับตาลง ความชื่นชมอย่างจริงใจปรากฏขึ้นในดวงตาของฮัวอีเฮาอย่างน้อยเขาก็รู้ว่าถ้าเป็นเขาเขาจะไม่มีวันปล่อยทะเลแห่งจิตวิญญาณออกไปและปล่อยให้พลังทางจิตวิญญาณของผู้อื่นบุกเข้ามา แสงสีทองจางๆสว่างขึ้นในดวงตาของฮัวอีเฮาเข้าเหยือนอยู่ตรงหน้าเฉียนซือเหวินแสงสีทองในดวงตาของเขาเริ่มแข็งแกร่งขึ้น และคลื่นพลังจิตที่แปลกประหลาดและบิดเบี้ยวเริ่มปรากฏขึ้นทั่วทั้งห้องรัศมีสีทองจางๆยังคงกระเพื่อมออกไปด้านนอกโดยมีหัวของฮัวอีเฮาเป็นศูนย์กลางแม้แต่พื้นผิวของร่างกายของเขาก็เริ่มปรากฏเป็นสีทองจาง ฮ่าฮ่า หลังจากรวมเข้ากับวิญญาณของจักรพรรดิหิมะแล้วพลังจิตของฮัวอีเฮาก็ไปถึงระดับที่สูงขึ้น แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเขาไปถึงระดับใดแต่เขาสามารถใช้ความสามารถใหม่เอี่ยมได้แล้ว แสงสีทองสองดวงพุ่งออกมาจากดวงตาของเขาในเวลาเดียวกันแสงดูนุ่มนวลมากแต่เมื่อแสงสีทองทั้งสองปรากฏขึ้นมีออร่าแปลกๆเล็ดลอดไปทั่วห้อง ร่างกายของเฉียนซือเหวินสั่นเขารู้สึกถึงพลังอันแข็งแกร่งที่หลั่งไหลเข้าสู่ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาและเขาต้องการที่จะต่อต้านโดยไม่รู้ตัว แต่เขาคู่ควรที่จะเป็นปรมาจารย์วิญญาณระดับแปดวงแหวนโตหลัวเขาควบคุมความตั้งใจของเขาที่จะต่อต้านทันทีและอนุญาตให้พลังทางจิตวิญญาณเข้ามาแต่เขาไม่ได้ป้องกันตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ พลังจิตของมนุษย์จะค่อยๆเพิ่มขึ้นพร้อมกับการปรับปรุงพลังวิญญาณของตนเองท้ายที่สุดแล้วพลังอันทรงพลังต้องใช้พลังจิตที่แข็งแกร่งพอที่จะควบคุมมันได้ เฉียนซือเหวินหมกมุ่นอยู่กับการวิจัยอุปกรณ์นำทางวิญญาณเขาคิดเกือบทุกวัน ดังนั้นพลังจิตของเขาจึงแข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์วิญญาณในระดับเดียวกัน แต่ในสถานการณ์เช่นนี้เขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าพลังทางจิตวิญญาณหลั่งไหลลงสู่ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขา จริงๆแล้วมันไม่ได้อ่อนแอไปกว่าตัวเขาเองเลยหลังจากที่รัศมีจิตวิญญาณนั้นได้สัมผัสกับรัศมีจิตวิญญาณของเขาเองมันก็หลอมรวมอย่างแข็งขัน เฉียนซือเหวินรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อพลังทางจิตวิญญาณของหัวอีห้าวเข้าสู่ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขามันสร้างความกดดันอย่างมากต่อเขาในทุกด้านกล่าวอีกในหนึ่งถ้าหัวอีห้าวโจมตีเขาตอนนี้เขาจะนิ่งเฉยอย่างยิ่ง แต่นี่เป็นเพียงสิ่งที่ถ้าเมื่อเฉียนซือเหวินรู้สึกประหลาดใจในทันใด ภาพหนึ่งเริ่มปรากฏในใจของเขา ในตอนแรกเป็นเพียงภาพธรรมดาธรรมดาเดียวแต่ไม่นานภาพเหล่านี้ก็เชื่อมต่อกันและกลายเป็นภาพ นี่คือดินแดนรกร้างที่ล้อมรอบด้วยหินไม่สามารถมองเห็นตำแหน่งเฉพาะจากรูปภาพได้ สภาพแวดล้อมเงียบสงบมากและมุมมองจากที่สูงมีเพียงคนเดียวเท่านั้นในมุมมองทั้งหมด ฮัวอีเฮายืนอยู่บนเนินเขาในเวลานี้ทั้งคนกำลังเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเฉียนซือเหวินรู้สึกประหลาดใจที่รู้เรื่องนี้ตาที่สามปรากฏบนหน้าผากของฮัวอีเฮาจริงๆในตอนแรกเขาคิดว่าเขาตื่นตระหนกและรีบรวบรวมพลังงานของเขาอย่างรวดเร็วแต่เขาบังเอิญเห็นแสงสีทองกระพริบในดวงตาแนวตั้งบนหน้าผากของฮัวอีเฮาและเขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังจ้องมองเขาจริงๆตาที่สามเป็นไปได้ไหมว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ทางจิตวิญญาณของเขาได้สำเร็จการตื่นขึ้นครั้งที่สองเหมือนกับนิกายดั้งเดิมแล้ว แม้ว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณแต่เขาสามารถฝึกฝนจนถึงวงแหวนที่แปดได้แต่เฉียนซือเหวินไม่มีความรู้เกี่ยวกับปรมาจารย์วิญญาณ ก่อนที่เขาจะคิดมากกว่านี้การเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอฮัวอีเฮายกมือขวาขึ้นบนนิ้วชี้ขวาของเขามีแหวนไพลินขนาดใหญ่ เส้นดาวพราวหกเส้นกระพริบบนพื้นผิวของแซฟไฟร์เปล่งประกายแวววาว นี่เป็นสิ่งที่ดีแม้ว่าจะมีขนาดเพียงประมาณเล็บมือแต่ถ้าทำเป็นที่เก็บวิญญาณก็สามารถบรรจุสิ่งของได้สิบลูกบาศก์เมตร ในฐานะวิศวกรวิญญาณที่ทรงพลังเมื่อเฉียนซือเหวินมองเห็นวัสดุชั้นยอดนี้สิ่งแรกที่เข้ามาในใจของเขาโดยธรรมชาติก็คือเครื่องนำทางวิญญาณ ฮัวอีเฮายกมือขวาขึ้นบนวงแหวนไพลินดวงดาวมีเส้นดาวหกเส้นกระจายออกไปพร้อมกัน เมื่อเขาเห็นวัตถุนี้เฉียนซือเหวินก็ไม่สามารถคิดถึงสิ่งอื่นใดได้อีกต่อไปและร่างกายของเขาก็สั่นอย่างรุนแรงราวกับถูกฟ้าผ่า นั่นคืออะไรมันเป็นมนุษย์โลหะที่ทั้งตัวเป็นเหล็กสีเทาดูเหมือนว่ามนุษย์โลหะคนนี้จะดูหยาบๆเล็กน้อย มีความสูงประมาณสามเมตรครึ่งและมีรูปร่างเหมือนมนุษย์โดยสมบูรณ์พื้นผิวสีเทาเหล็กไม่มีการตกแต่งที่สวยงามใดๆแต่เส้นบนลำตัวของมันเรียบมาก คู่มือวิญญาณมนุษย์นี่คือต้นตอของความประหลาดใจของเฉียนซือเหวิน คุณต้องรู้ว่าหนึ่งในหัวข้อการวิจัยที่สำคัญที่สุดของหอหมิงเต๋อคือคู่มือวิญญาณของมนุษย์เพราะสิ่งนี้เป็นคอขวดขนาดใหญ่สำหรับการพัฒนาคู่มือวิญญาณในปัจจุบัน คู่มือวิญญาณแบบมนุษย์มีประโยชน์มากมายแต่ยังมีปัญหามากกว่านั้นอีกในฐานะหนึ่งในนักวิจัยหลักเฉียนซือเหวินรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน ในขณะนี้หัวอีเฮาได้นำวิญญาณมนุษย์ออกมาวางตรงหน้าเขาและมันก็ดูดีมากเขาจะไม่แปลกใจได้อย่างไร เขายังสงสัยว่าหัวอีเฮาได้ดับแอร์ความลับของหอหมิงเต๋อและเขาไม่เคยเชื่อว่าการวิจัยของหัวอีเฮาเกี่ยวกับการนำทางวิญญาณของมนุษย์จะประสบความสำเร็จ เหตุผลนั้นง่ายมากขนาดของมัน แนวคิดของการนำทางวิญญาณแบบมนุษย์นั้นไม่ใช่การสวมชุดเกราะบนปรมาจารย์วิญญาณแต่เพื่อให้วิญญาณนำทางตัวเองเคลื่อนไหวต่อสู้และปกป้องอย่างอิสระ เช่นเดียวกับการนำทางวิญญาณตรวจจับทุกพื้นที่ที่ควบคุมโดยหัวอีเฮาผ่านทางภายในโดยตรงการควบคุมการโจมตี และอื่นๆและทั้งหมดนี้ต้องใช้วงเวทหลักจำนวนมากเพื่อรวมเข้าด้วยกันและยังต้องใช้ปรมาจารย์วิญญาณที่ทรงพลังอย่างยิ่งในการควบคุมมัน ไกวิญญาณมนุษย์ที่หัวอีเฮาหยิบออกมานั้นเล็กเกินไปมันสูงเพียงสามเมตรครึ่งเท่านั้นที่สามารถรองรับแกนหลักได้กี่อัน อาจเป็นไปไม่ได้เลยที่จะขับเคลื่อนร่างวิญญาณมนุษย์ให้เคลื่อนไหวได้อย่างยืดหยุ่นเหมือนกับมนุษย์ ในภาพหัวอีเฮาเดินช้าๆไปหาวิญญาณนำทางแบบมนุษย์ไม่รู้ว่าเขากระตุ้นมันอย่างไรหน้ากากด้านหน้าถูกยกขึ้น จากนั้นเส้นแนวตั้งตรงก็สว่างขึ้นจากคอขยายไปยังร่างกายส่วนล่างจากนั้นวิญญาณมนุษย์ทั้งตัวก็แตกออกจากตรงกลางห้องโถงที่ว่างเปล่าภายในถูกเปิดเผย เมื่อเห็นความว่างเปล่าภายในเฉียนซือเหวินก็เชื่อในวิจารณญาณของเขามากยิ่งขึ้นดูเหมือนว่าหัวอีเฮาต้องการใช้เครื่องนำทางวิญญาณรูปทรงมนุษย์นี้เพื่อปกปิดตัวเองและใช้งานมัน จิตวิญญาณของเฉียนซือเหวินผ่อนคลายคลายเล็กน้อยในความเห็นของเขาแม้ว่านี่จะเป็นอุปกรณ์นำทางวิญญาณด้วย แต่ก็ควรเป็นไกด์วิญญาณฮิวแมนนอยหุ้มเกราะขนาดใหญ่ที่ควบคุมโดยหัวอีเฮาเองซึ่งยังห่างไกลจากการควบคุมภายในที่แท้จริง ตามที่คาดไว้หัวอีเฮาเข้าไปและพื้นผิวของไกวิญญาณรูปทรงมนุษย์ก็ปิดลงและปิดผนึกทั้งร่างกายของเขาไว้ข้างใน จากนั้นมุมมองก็เปลี่ยนไปมันไม่ปรากฏอีกต่อไปในอากาศแต่เปลี่ยนเป็นสองมุมมองในเวลาเดียวกัน ภายในเครื่องนำทางวิญญาณแบบมนุษย์ แขนของหัวอีเฮาไม่ได้เอื้อมมือเข้าไปในห้องว่างทั้งสองข้างของเครื่องนำทางวิญญาณแบบมนุษย์แต่ด้านหน้าเขามีคันโยกควบคุมหลายอันและปุ่มแถวหนึ่ง จากนั้นเฉียนซือเหวินเห็นว่ามือขวาของหัวอีเฮาดึงประสาทสัมผัสควบคุมอันหนึ่งและฉากภายนอกอีกฉากหนึ่งก็ปรากฏขึ้นทันทีด้านหลังของวิญญาณมนุษย์ที่นำทางก็แตกออก และปีกขนาดใหญ่สองอันก็กางออกหลังจากที่หัวอีเฮากดปุ่มหลายปุ่มติดต่อกันลำแสงทั้งสิบสองดวงก็พุ่งออกมาจากปีกของไกวิญญาณแบบมนุษย์ในเวลาเดียวกัน แรงผลักดันอันทรงพลังของไกวิญญาณที่บินได้ทำให้มนุษย์โลหะทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ความเร็วที่รวดเร็วดังกล่าวซึ่งเกินกว่าที่ผู้นำทางวิญญาณระดับเจ็ดทั่วไปสามารถทำได้ โอ้พระเจ้าผู้ชายคนนี้สร้างเครื่องขับดันวิญญาณระดับหกสิบสองระดับที่นั่นเพื่อเพิ่มพลังขับเคลื่อนหรือไม่ การควบคุมสมดุลดีหรือไม่ยิ่งไปกว่านั้นด้วยการปกป้องของเปลือกโลหะนี้ผลกระทบของกระแสลมที่มีต่อตัวมันเองจึงลดลงอย่างมาก เฮ้เขามีความยืดหยุ่นมากจริงๆคุณยังสามารถดำเนินการเหล่านี้ได้ในขณะที่อยู่ในอากาศ มันจะเป็นไปได้ยังไงเหตุใดแขนของเขาจึงควบคุมการควบคุมเหล่านั้น แต่แขนของวิญญาณมนุษย์นำทางกำลังเคลื่อนไหวเป็นไปได้ไหมว่านี่คือเครื่องมือวิญญาณของมนุษย์จริงๆไม่มันเป็นไปไม่ได้ วิญญาณมนุษย์นำทางบินไปในอากาศชั่วขณะหนึ่งแล้วตกลงบนพื้นอีกครั้งคราวนี้เขาร่อนลงบนพื้นราบ ยังมีมุมมองอยู่สองมุมในมุมมองด้านในหัวอีเห้าจริงๆแล้วเขาไขว้ขาไว้ข้างใต้และเขาก็เทียบเท่ากับการนั่งไขว่ห้างในห้องนักบินของไกวิญญาณมนุษย์ ไกวิญญาณรูปร่างคล้ายมนุษย์คนนี้สูงสามเมตรครึ่งและลำตัวของมันหนามากกว่าหนึ่งเมตรแม้ว่าจะแออัดเล็กน้อยเพื่อรองรับการเคลื่อนไหวของเขาแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะนั่งลง เขาพิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วเฉียนซือเหวินเข้าใจทันทีว่าหัวอีเห้าหมายถึงอะไร จากนั้นความถี่ของการเคลื่อนไหวของมือของหัวอีเห้าก็เร่งความเร็วขึ้นและจอยสติ๊กและปุ่มต่างๆก็ถูกควบคุมอย่างต่อเนื่องภายใต้การควบคุมของเขา ผู้นำทางวิญญาณมนุษย์เคลื่อนไหวแล้ว ในตอนแรกมันเพียงเดินไปข้างหน้าและจากนั้นก็ทำการกระทำที่ยากลำบากเช่นกระโดดกลิ้งหมุน การควบคุมของหัวอีเห้าค่อนข้างอึดอัดเล็กน้อยในตอนแรกแต่เมื่อเขาเริ่มคุ้นเคยกับมันมากขึ้น การเคลื่อนไหวของมนุษย์โลหะรูปร่างคล้ายมนุษย์ก็เริ่มราบรื่นมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าจะเห็นได้ว่ามนุษย์โลหะรูปร่างคล้ายมนุษย์นั้นยังเชื่องช้าอยู่เล็กน้อยและยังมีช่องว่างระหว่างการกระทำของมนุษย์จริงๆอย่างไรก็ตามคุณต้องรู้ว่ามนุษย์โลหะรูปค้างคล้ายมนุษย์ทั้งหมดนี้ถูกควบคุมโดยหัวอีห้าวโดยใช้มือของเขาผ่านประสาทสัมผัสและปุ่มควบคุมเพียงสามารถรักษาสมดุลได้ก็ทำให้เฉียนซือเหวินตกตะลึง เวลาผ่านไปนาทีต่อนาทีและการเคลื่อนไหวของมนุษย์โลหะก็ดำเนินต่อไปเป็นเวลาสิบนาทีเต็มก่อนที่จะหยุดสุดท้ายให้เคลื่อนไหวแบบแนวเฉียงแล้วค่อยๆยืนตัวตรง หลังจากนั้นทันทีหัวอีห้าวก็สอดขาและแขนของเขาเข้าไปในห้องโถงว่างทั้งสองข้างพร้อมกันและคอนโซลควบคุมเดิมที่อยู่ตรงหน้าเขาก็พับลงมาที่เอวทั้งสองข้างของเขาการกระทำของผู้นำทางวิญญาณมนุษย์เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง จากมุมมองแบบคู่จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคราวนี้พลังวิญญาณของหัวอีห้าวได้รับการปลดปล่อย และมนุษย์โลหะรูปร่างคล้ายมนุษย์ทั้งหมดถูกควบคุมโดยเขาอย่างสมบูรณ์ผ่านแขนขาและพลังวิญญาณของเขาเอง ระดับความชำนาญก็เพิ่มขึ้นเป็นระดับใหม่ทันที เมื่อหัวอีห้าวควบคุมมันและเริ่มเดินเงาผีอันน่าอัศจรรย์เฉียนซือเหวินพบว่าเขารู้สึกราวกับว่าเขาถูกรัดคอด้วยคออารมณ์ของคนทั้งคนดูเหมือนจะเดือดพล่าน คนธรรมดามองดูความตื่นเต้นส่วนผู้เชี่ยวชาญมองที่ประตูโดยไม่คำนึงถึงการกระทำง่ายๆเหล่านี้ แม้แต่ผู้นำทางวิญญาณแบบมนุษย์ก็ไม่ได้แสดงการนำทางวิญญาณที่น่ารังเกียจใดๆในระหว่างกระบวนการทั้งหมดแต่ผลกระทบต่อเฉียนซือเหวินนั้นไม่มีใครเทียบได้ ทันใดนั้นภาพก็พร่ามัวทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติและพลังจิตที่หลั่งไหลลงสู่ทะเลวิญญาณก็จางหายไปราวกับกระแสน้ำนี่เป็นไปไม่ได้เมื่อเฉียนซือเหวินฟื้นจากภาพที่หัวอีเฮาส่งมาให้เขาเขาก็ตะโกนจนเกือบหมดแรงแล้วและทันใดนั้นคลื่นพลังวิญญาณก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขา โลหะบนพื้นก็กระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางแม้แต่หัวหยูหาวที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ถอยหลังไปสองสามก้าวก่อนที่เขาจะรักษาสมดุลได้ มีเหงื่อบางๆบนหน้าผากของเฉียนซือเหวินดวงตาของเขาแดงเล็กน้อยและเขาจ้องมองที่หัวอีเฮาเหมือนมือมืนวักทิงทัวที่ก้าวร้าวและพูดอย่างเข้มแข็งว่าเป็นไปได้ไหมบอกฉันที นี่เป็นของปลอม หัวอีเฮาเพียงมองเขาอย่างสงบและพูดว่าอาจารย์ซือคุณเป็นปรมาจารย์วิญญาณระดับแปดและคุณไม่ควรห่างไกลจากปรมาจารย์วิญญาณระดับเก้าคุณยังไม่สามารถบอกความแตกต่างระหว่างจริงและเท็จได้หรือไม่ แม้ว่าฉันสิ่งที่ปรากฏอยู่ในดวงตาของคุณเป็นเพียงภาพในความทรงจำของฉันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะสามารถสร้างภาพเหล่านี้ได้ เฉียนซือเหวินจ้องมองที่เขากล่าวว่าแล้วคุณบันทึกภาพเหล่านี้ได้อย่างไรทำไมคุณถึงยังแยกมุมมองได้ หัวอีเฮาพูดอย่างใจเย็นฉันปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้เพราะมันเกี่ยวข้องกับทักษะจิตวิญญาณของฉันเอง เฉียนซือเหวินหายใจเข้าลึกๆสองครั้งแล้วเดินไปมาในห้องอย่างใจจดใจจ่อเขาไม่สนใจแม้แต่เศษโลหะที่กระจัดกระจายที่เขาเตะไป หัวอีเฮาดูเหมือนจะคาดหวังสิ่งนี้แต่เขานั่งลงบนเก้าอี้ที่เฉียนซือเหวินนั่งอยู่ข้างหน้าและรออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ในหอพักทั้งสองคนเพิ่งย้ายและยังคงเงียบและทั้งสองฝ่ายก็ดำเนินการใดๆ เพิ่มเติม เวลาผ่านไปนาทีต่อนาทีเม็ดเหงื่อบนหน้าผากของเฉียนซือเหวินไม่เพียงแต่ไม่ลดลงแต่ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และบางส่วนก็รวมตัวกันเป็นหยดขนาดใหญ่และเลื่อนลงมาที่ขมับของเขาเสื้อผ้าบนหลังของเขาชุ่มไปด้วยเหงื่อ ในเวลานี้เขาเข้าสู่สภาวะที่ไม่เห็นแก่ตัวสมองของเขาทำงานด้วยความเร็วสูงและเขาก็คิดไปเรื่อย กระบวนการนี้ใช้เวลาสี่ชั่วโมงเต็มเฉียนเฉียนหยุดกระทันหันและหันไปหาหัวอีเห้าเหงื่อระยิบระยับหลั่งไหลออกมาเนื่องจากการเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันของเขา คุณใช้วงเวทหลักทั้งหมดกี่ชุดเสียงของเฉียนซือเหวินสั่นเทา หัวอีเห้ากล่าวว่าสามสิบสอง มันเป็นไปไม่ได้จะมีน้อยขนาดนี้ได้อย่างไรคุณรู้ไหมคุณคุณรู้ไหมเฉียนซือเหวินพึมพำจ้องมองที่หัวหยูห่าวด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ หัวอีเห้ายิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าคุณได้เห็นขนาดของมันแล้วคุณได้เห็นโครงสร้างภายในของมันด้วย โดยไม่ต้องติดอาวุธที่น่ารังเกียจใดๆเข้ากับมันมีเพียงไม่กี่ที่เท่านั้นที่สามารถรองรับวงเวทหลักได้จากนั้นคุณบอกฉันทีว่ามันควรจะกี่อัน เฉียนซือเหวินกล่าวว่าแล้วคุณทำให้เขาเคลื่อนไหวโดยไม่ต้องฉีดพลังวิญญาณได้อย่างไร และแม้แต่เปิดใช้งานการนำทางวิญญาณที่บินได้ หัวอีเฮายังไม่ได้ซ่อนมัน แต่พูดราวกับว่ามันเป็นเรื่องแน่นอนขวดฉันเพิ่มขวดนมระดับหกสิบสองขวดเข้าไปข้างในแม้ว่าพลังวิญญาณในขวดจะระเหยไปเช่นกัน แต่กระบวนการนี้เร็วกว่าขวดอื่นมาก ตามทฤษฎีแล้วตราบใดที่ฉันเติมพลังวิญญาณของขวดทั้งสิบสองขวดนี้ล่วงหน้าฉันสามารถคงการบินของวิญญาณนำทางแบบมนุษย์นี้ไว้ได้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงหรือสิบนาทีของการต่อสู้ที่มีความมอเข้มข้นสูง โดยไม่ต้องใช้พลังวิญญาณเพิ่มแนวทางที่น่ารังเกียจฉันจะไม่พูดถึงโครงสร้างภายในนี้เป็นวิธีการโง่ๆและใช้ได้เฉพาะกับปรมาจารย์วิญญาณเท่านั้น เฉียนซือเหวินจ้องไปที่หัวอีเห้าคุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันกำลังศึกษาปัญหาพลังวิญญาณของขวดนมที่ไม่สูญหาย หัวอีเห้าตกตะลึงฉันไม่รู้ คุณไม่รู้ตอนนี้ถึงคราวของเฉียนซือเหวินที่ต้องตะลึงแล้วทำไมคุณถึงใช้ขวดนมเป็นพลังในการนำทางวิญญาณมนุษย์ของคุณ หัวอีเห้ามองเขาอย่างกระตือรือร้นและพูดว่าเพราะนี่เป็นวิธีเดียวที่ฉันคิดได้ อาจารย์ซือคุณคิดหาวิธีป้องกันการสูญเสียพลังวิญญาณในขวดได้จริงหรือนั่นเยี่ยมมาก ถ้าเฉียนซือเหวินกล่าวว่าเป็นเรื่องจริง ดังนั้นการใช้งานจริงของอุปกรณ์นำทางวิญญาณแบบมนุษย์ที่เขาพัฒนาขึ้นสามารถปรับปรุงได้อย่างมาก เฉียนซือเหวินเปลี่ยนเรื่องทันทีและพูดว่านั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือคุณจะทำให้หุ่นยนต์มนุษย์เคลื่อนไหวได้อย่างไรคุณจะสมดุลได้อย่างไร จุดเชื่อมต่อทุกจุดไม่จำเป็นต้องถูกควบคุมโดยวงเวทหลักหรือไม่นอกจากนี้ยังมีแวดวงเวทมนต์อีกด้วยคุณเคยคิดบ้างไหม ฮัวอีเฮาพูดตามความเป็นจริงฉันคิดเรื่องนี้แล้วไม่ใช่ทุกสิ่งที่ต้องใช้วงเวทหลัก มีประโยชน์อะไรเฉียนซือเหวินถาม ฮัวอีเฮาหัวเราะเบาๆและพูดว่าขออภัยอาจารย์ซือฉันไม่สามารถบอกคุณได้มันเกี่ยวข้องกับความลับของนิกายของเรา เส้นสีดำสามเส้นปรากฏบนหน้าผากของเฉียนซือเหวินทันทีผู้ชายคนนี้มักจะตอบทุกคำถามเสมอแต่เมื่อพูดถึงคำถามหลักที่สำคัญที่สุด เขาก็ค้นพบความลับของตัวเองขึ้นมาอย่างชัดเจน นี่เป็นเพียงเพื่อกระตุ้นความอยากอาหารของคุณ ด้วยความสำเร็จของเฉียนซือเหวินในด้านอุปกรณ์นำทางวิญญาณหลังจากที่เขาพัฒนาวิธีการปิดผนึกขวดนมเขาต้องการใช้วิธีนี้กับอุปกรณ์นำทางวิญญาณแบบมนุษย์ แต่คู่มือวิญญาณฮิวแมนนอยที่พัฒนาโดยหมิงเต๋อถังนั้นใหญ่เกินไปหากคุณใช้ขวดนมเพียงอย่างเดียวนับประสาอะไรกับขวดนมระดับเก้าเลยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างขึ้นมา แม้ว่าจะขับเคลื่อนด้วยขวดนมระดับแปดแต่ก็จำเป็นต้องมีขวดนมระดับแปดอย่างน้อยหนึ่งโหลเพื่อให้ร่างกายทดลองทำงานได้อย่างราบรื่นและสามารถทำงานได้ตามปกติเพียงประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น กล่าวอีกในหนึ่งหากคุณต้องการทำให้มันเคลื่อนไหวคุณต้องมีผู้เชี่ยวชาญระดับคอนทราแปรดวงแหวนมากกว่าหนึ่งสิบคนเพื่อติดตามมัน เพื่อให้มันทำงานต่อไปได้อย่างเสถียรและเฉียนซือเหวินมั่นใจอย่างยิ่งว่าชายร่างใหญ่คนนั้นไม่ยืดหยุ่นเท่ากับมนุษย์โลหะคล้ายมนุษย์ที่หัวอีเฮาสร้างขึ้นอย่างแน่นอน โดยธรรมชาติแล้วสิ่งที่เฉียนซือเหวินให้ความสำคัญไม่ใช่ฝีมือของหัวอีเฮาชายร่างมนุษย์ก็มีปัญหามากมายเช่นกัน ตอนนี้เขาพบจุดบอดอย่างน้อยห้าหรือหกจุดที่เขาแก้ไม่ได้แต่สิ่งสำคัญคือความคิด ด้วยวงเวทหลักเพียงสามสิบสองวงเขาสามารถขับเคลื่อนพวกมันได้อย่างง่ายดายและมันก็ใช้งานได้จริงและเขาสามารถสั่งให้พวกมันเปิดใช้งานโดยไม่ต้องใช้พลังวิญญาณ อย่างน้อยก็ใช้หนีได้ใช่ไหม ทั้งหมดนี้ทำให้เฉียนซือเหวินรู้สึกคันอารมณ์ของบุคคลทั้งหมดกระสับกระส่ายโดยไม่สมัครใจ เด็กดีคุณสุดยอดมากเฉียนซือเหวินมองไปที่ลูกศิษย์ของเขาและมีความรู้สึกผสมปนเปกันอยู่ครู่หนึ่งเขาเข้าใจว่าสิ่งที่หัวอีเฮาพูดนั้นไม่ใช่เรื่องโกหก ไม่มีทางที่เขาจะสามารถพัฒนาการนำทางวิญญาณของมนุษย์ได้ด้วยตัวเองโครงสร้างที่ซับซ้อนเช่นนี้แม้ว่าหลายชั่วอายุคนอาจไม่สามารถทำให้สมบูรณ์แบบได้ แต่จะแล้วเสร็จภายในสองปีกว่าได้อย่างไร ส่วนสำคัญน่าจะเกี่ยวข้องกับนิกายของเขาจริงๆจะถามได้อย่างไร แน่นอนว่าเฉียนซือเหวินเข้าใจว่านี่คือวิธีดึงดูดเขาของหัวอีห้าวโดยผิวเผินว่ากันว่าไม่มีนวัตกรรมสิบประการแต่เขาคิดเรื่องนี้ขึ้นมาและเขาก็หมกมุ่นอยู่กับการวิจัยเขาจะไม่ถูกหลอกได้อย่างไร เฉียนซือเหวินหายใจเข้าลึกๆพูดด้วยน้ำเสียงเข้มอีห้าวคุณคิดว่านี่ดีหรือไม่ฉันไม่ต้องการวิธีการผลิตเฉพาะของคุณฉันแค่อยากให้คุณบอกแนวคิดการออกแบบของคุณสำหรับคู่มือวิญญาณนี้ ฉันใช้วิธีที่ฉันเพิ่งทำเสร็จคุณต้องเข้าใจความสำคัญของวิธีการปิดผนึกขวดของฉันเพื่อการพัฒนาคู่มือวิญญาณ ฉันเชื่อว่าขวดนมแบบปิดผนึกดั้งเดิมของฉันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนหนึ่งในผลการวิจัยที่สำคัญที่สุดของหอหมิงเต๋อ ฮัวอีเฮาลังเลในใจจริงๆในฐานะวิศวกรยานระดับหกเขารู้ดีว่าสิ่งที่เฉียนซือเหวินพูดไม่ผิดเลยการเกิดขึ้นของขวดนมปิดผนึกจะเปลี่ยนรูปแบบของวิญญาณนำทางอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนธรรมดาอีกต่อไปในการควบคุมผู้นำทางวิญญาณแม้ว่าต้นทุนในการปิดผนึกขวดนมจะต้องสูงมากก็ตาม แต่การใช้มันกับผู้นำทางวิญญาณแบบมนุษย์สามารถแก้ไขปัญหาพลังงานอันใหญ่หลวงได้ทันทีแม้ว่าจะยังคงรักษาอาการมากกว่าที่ต้นเหตุ เมื่อพิจารณาจากคำถามทดลองใหญ่ข้อหนึ่งที่ผลิตโดยหอหมิงเต๋อเป็นไปไม่ได้ที่จะพกขวดใหญ่สุดๆไปด้วยแม้ว่าฉันจะรู้สึกหนาวเล็กน้อยเมื่อลองคิด